สำหรับคนที่ชอบซื้อหวยนะอุกแทบสวยจนขาลอยแทบยืนบ่ไวออกมาได้จังได้อุ้ยอุกหลย,ยสิตายหาตอนเศ้หาหุบไวตอนบายตื้าเต็มเย็นกินน,าน้าบตาก็ย้อนหวยดังนี่ละก็เลยซื้อดาวเข้ากบว่าสิเศร้าเศรื้อแล้ลวลันดาโตนี้ดัขคาเพินว่าทุกไทยอายต้อง ยงางเมาบ่ซือกระเือกเอาเทือกเอาก็เลยลอกสือนําเขาเป็นได้ละเขาตอกเสาตาบเคยโบราณเพิ่นเ้าซื่อหวยได้แต่กระดาษกันเก็บเงินไว้มาสื่อศาสพ่อได้ปูกตาการกะแม็ทละนกเพราะเพิ้นไปนไตั้งหลายพันพ่อได้สื่อสาสผู้สื่อพันคงจะมันผมว่าแต่บอเป็นอย่างงวดนี้ไม่ถูกไวเป็นไรงวดหน้าค่อยว่ากัน ใจละสิจัดเก่งจนเจ้ามือเจ๋งคือว่าจะหวยวันใดสิซื้อสาดมาเหตุคือว่าโอ้โหฟาดเดือฉะนนทุกคนที่ซื้อหวยซื้อเลขอยู่นั้นตอนนี้เลิกซื้อหวยซื้อเลขไปซื้อสาดมากันดีกว่าซื้อสาด